สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาแนะนำสินค้าของทางร้าน เอ็น ดี เอ Shop กันเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือนี่เลยเป็นเซ็ตตุ๊กตา Frozen นะครับหรือเจ้าหญิงหิมะของเรานั่นเอง ตัวนี้เป็นการ์ตูนซีรีส์ที่หลายๆคนชอบนะครับ แต่ไม่ได้มาในรูปแบบของตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ mini doll หรือตุ๊กตาตัวเล็กๆ แต่ไม่ได้เล็กจิ๋วนะครับ จะเป็นตัวไซส์น่ารักน่ารักนั่นเอง ประกอบไปด้วย หก ตัวด้วยกันครับ ซึ่ง หก ตัวเนี่ยนะก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆกับหลังกล่องนี้เลย เด็กๆจะได้ ไปแบบกล่องๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็น packaging แบบนี้ของเขาเลย นี่เห็นไหม เหมือนกับหนังสือเล่มหนึ่งเลยนะครับ สามารถเปิดได้จริงด้วย โอ้โห เห็นไหม ว้าวเลย เปิดได้จริงเลยนะครับ เด็กๆได้รับเนี่ยกรี๊ดสนั่นบ้านแน่นอน นี่เปิดได้จริงเลย สวยมากๆ ให้ดู Frozen นี่นะครับ ถ้าเราเปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยตุ๊กตาทั้งหมด หก กล่องด้วยกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เด็กๆก็จะได้รับไป หก กล่องตามนี้เลย ในแต่ละกล่องเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตุ๊กตา หนึ่ง ตัว แต่พี่ดุ๊กขออนุญาตเอาให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ หนึ่ง กล่องก็จะแบบนี้เลยนะ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะของ mini doll แบบนี้ เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ นี่นะครับ สามารถที่จะขยับแขนขาขึ้นลงได้นะครับ นั่งลงได้ นี่น่ารักไหม จะคล้ายๆกับถ้าใครเคยเล่น เอ เอ็ม ที ที่เป็น mini doll เนี่ย ก็คือไซส์เนี่ยเทียบเท่ากันเลยนะ ไม่ได้เล็กกว่าด้วย คือเทียบเท่ากันเลย อาจจะเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ตุ๊กตา จากบริษัทเดียวกัน นะ เห็นไหม น่ารักนะครับ หน้าตาจิ้มลิ้มมาก ซึ่งทั้ง หก ตัวเนี่ยเขาก็จะมีชุดหรือมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป หรือบางคนเนี่ยนะครับ ชอบเก็บสะสม พี่ดุ๊กก็แนะนำว่าให้น้องอยู่ในกล่องเหมือนเดิม แล้วก็ตั้งโชว์แบบนั้นก็น่ารักนะครับ นี่นะ ตั้งโชว์แบบน่ารักน่ารักทั้ง หก กล่องได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูว่าแต่ละกล่องเนี่ยหน้าตาแบบไหน นี่นะครับ ก็จะมีอันนา นี่มีผมเปียนะครับ ผมปล่อย นะครับ ผมดังโงกนะมีหมดเลย นี่เอลซ่า มีหลายชุดหลายแบบให้เลือกสรรกันเลยนะครับ ทั้ง หก ตัว รูปลักษณ์เนี่ยนะครับ บางตัวจะคล้ายๆกัน แต่พวกชุดเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยเนาะ นี่นะครับ ราคาพิเศษเลยสำหรับเซ็ต Frozen Mini Doll นะครับ เจ้าหญิงหิมะของเราเนี่ย หก กล่องใน หนึ่ง ชุดใหญ่ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ ถ้าบอกไว้เลย ตัวนี้ถ้าขึ้นห้างเนี่ยหลายพัน แต่วันนี้เราไม่ได้ขายขนาดนั้นครับ เราลดราคาให้พิเศษเลยเพียง สองร้อยยี่สิบ เท่านั้น ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ กล่องใหญ่ๆแบบนี้เลย mini doll ได้ไปถึง หก ตัว สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น ราคาฟาดมากๆ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องลังเลใจครับ หนึ่งกล่องได้ไปถึง หก ตัว เอามาแกะเล่นก็นะ คุ้มๆกันเลยจุกๆกันเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น สำหรับเซต mini doll Frozen ตุ๊กตาเจ้าหญิงหิมะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพี่ลุงจะลงรายละเอียดการสั่งซื้อเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอเด็กๆนะครับ หรือผู้ปกครองคนไหนสนใจสั่งซื้อให้บุตรหลานก็แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองครับ คุ้มราคาแน่นอน บ๊ายบาย สวัสดีครับ